รายการ Big Destination สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ Big Destination by ลีลาวดีฮอลิเดย์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเหล่านักเดินทางทั้งหลายเข้าสู่รายการ Big Destination รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางเพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกัน
และวันนี้เตรียมพบกับความประทับใจกันอีกครั้ง เพราะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความประทับใจจากการเดินทางทั่วโลกครับ
ชิบูย่าแห่งไทเป ซีเหมินติง ไต้หวัน ตลาดซีเหมินติงเป็นตลาดเก่าแก่ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1908 ที่นี่เป็นศูนย์รวมนักช็อปที่มีความยาวประมาณ 2.5 กิโลเมตร ประกอบไปด้วยร้านค้าต่างๆ มากกว่า 2,000 ร้านค้า และยังเป็นตลาดที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ไทเปมากกว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ ตลาดแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม โดยมีนักท่องเที่ยวมากถึง 10 ล้านคนต่อปี และคิดเป็นรายได้มากถึง 350 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมเราบินจากเมืองไทยมาประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ มาถึงที่นี่ที่นี่คือไต้หวันครับ นี่ดูรอบๆมีตึกรามบ้านช่อง เรียกว่าครบเครื่องเลยทีเดียว เราอยู่ทางตะวันตก เรียกว่าสี่เหมินติง
ตลาดซีเหมินติงนั้นเป็นตลาดยอดนิยมของชาวไต้หวันที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง จึงได้รวบรวมเอาสิ่งที่น่าสนใจเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบรนด์เนม สินค้าแฮนด์เมด หรือแม้แต่สิ่งของอุปโภคบริโภคทั่วไป ก็มีให้เลือกอย่างครบครัน ถือเป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาไต้หวันครับ
ซีเหมือนเนี่ยซีแปลว่าตะวันตกเหมือนแปลว่าประตูคุณผู้ชมครับ
อ๋อประตูด้านตะวันตก
ใช่ตรงนี้เป็นย่านการค้าเก่าแก่สมัยก่อนคุณญี่ปุ่นมาพักผ่อนที่นี่ประมาณ50 กว่าปี
โอ้พักผ่อนเหรอ
มายึดครองมาอยู่แล้วก็มาตั้งเขามาอยู่ตรงนี้กันเยอะมากนะฮะเป็นญี่ปุ่นพัดถิ่นมาตั้งเมืองเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีศูนย์การค้าตามมา
ต้องมีตามมาแน่นอน
มีศูนย์การค้าตามมาย่านนี้ก็จะเป็นย่านของกินเยอะแยะ นะครับมีช้อปปิ้งที่ไหนมีสตรีทฟู้ดที่นั่น
มันต้องมีของกินถนัดมี
นะครับแล้วเป็นย่านที่หลับไหลนอนดึกมาก นะฮะ
และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เมื่อพูดถึงไต้หวันก็คงหนีไม่พ้นอาหารสตรีทฟู้ดที่หลากหลายที่พร้อมใจกันมายั่วน้ำลายได้ตลอดสองข้างทางครับ และอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการค้าของไทเปนั่นก็คือช่วงเวลาเปิดทำการที่นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ตั้งแต่ 11 โมงเช้ายาวไปจนถึง 5 ทุ่มเลยทีเดียวครับ
เสินตู้เสินแปลว่าเซียนแบบว่าคนเก่งอะไรเงี้ยตู้แปลว่าชุมนุมแปลว่าเมืองเสินตู้แปลว่าแหล่งรวมคนเก่งแหล่งรวมยอดฝีมืออยู่ด้านในไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลายอย่างทีเดียวการกินของอร่อยเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแฟชั่นครบเครื่องดูคนเดินคุณผู้ชมฮะเสินตู้นี่เขาทำแบบญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมเดินเล่นกันดีกว่าเชิญครับ
หลวงพ่อ อ๋อ โอ้โห
เข้ามาถนนเส้นนี้เดินสบายมากครับ
อ่า
ถนนเย็น
อ่า
เย็นเพราะว่าแต่ละร้านเปิด air condition และพุ่งออกมาที่ถนน
ใช่ใช่
คุณผู้ชมเย็นสบายทีเดียวฮะส่วนใหญ่จะเป็นแฟชั่นแล้วก็มีกลิ่นอาหารลอยตลบอบอวนไปหมดเลย
เดินดีกว่า night market หลายๆ
ครับ
night ที่เราไปเดินนะ
ครับ
คึกคักมากกว่าไง
ที่นี่แบบสว่างไสวไปด้วยโอ้จอไฟ
เพราะว่าที่นี่คือเมืองหลวงไง
ครบทีเดียว มาที่นี่คุณผู้ชมครับถ้าอยากจะหาอาหารอร่อยอร่อยสตรีทฟู้ดที่ดังๆที่คนไต้หวันนิยมมาทานนักท่องเที่ยวเราก็นิยมมาทานก็มีบะหมี่อาจง
อ๋อไก่ทอดอ่ะ
คุณนิรุตบอกไปแล้วเรื่องไก่ทอดนะครับไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ทอดเทวดา
แล้วก็ที่น้องสองหนุ่มนั้นยกป้ายอยู่นั้นพลาดไม่ได้ต้นตำรับเลยเมื่อกี้เขาก็ประท้วงอยู่
ชาเฉาก๊วย
ไข่มุก
อ๋อไข่มุกโอ้ย
คุณผู้ชมสองสามอย่างนี้มาแล้วพลาดไม่ได้เลยนะฮะโหนี่เป็นอาหารไต้หวันที่รับรองได้ว่ามาแล้วเนี่ยถูกปาก ราคาย่อมเยา
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงคุณผู้ชมครับเดินหาเลยแถวนี้ของอะไรที่แถวยาวๆรับรองว่า
รับรองอร่อย หมด
อร่อยแน่นอน
หมดตัว เพราะมันอร่อยซื้อนู่นซื้อนี่ว่าจะอย่างเดียวแล้วไปสองสามอย่างเลย
ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือลู่เว่ย
ลู่เว่ยคือ
ลู่เว่ยนี่คืออาหารประจำไต้หวันเลยนะฮะ
นี่ก็อีกสี่แยกแล้วอันนี้โล่งหน่อย
ครับ
ฝั่งนี้ก็เยอะหน่อยคึกคักหน่อยแต่ตรงไปเริ่มจะซาแล้วเพราะจะออกอีกถนนหนึ่งแล้ว
จะสุดละ
นี่เราเดินมาประมาณเกือบกิโลหนึ่งนะ
ครับ แล้วก็จะมองเห็นโรงแรม
จากโน่นนะ มาถึงโน่นนะ
ด้านนู้นก็มีโรงแรมนะครับ
อันนั้นโรงแรมใหญ่
ใช่โหวัดเทิม
โรงแรมใหญ่
ฮะ ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมนะเมื่อก่อนคนญี่ปุ่นมาอยู่แล้วก็โหมาตั้งรกรากสร้างโรงหนังสร้างห้างเกือบจะเสียใจไม่ฝั่งนู้นนะฝั่งตะวันออกเขาก็แล้ว
โอ้โห
สร้างรถไฟมาปุ๊บ
แข่งขันกัน
กลับมาเจริญเหมือนเดิมโอ้โห Golden Pass เป็นรถไฟที่ผมเล่าให้คุณนิรุตฟังว่าจะพาคุณนิรุตไปเที่ยว สวยไหม
สุดยอด
เด็กเด็กน่ารักเมืองน่ารักมาก
บางครั้งความฝันก็อยู่ใกล้กว่าที่คิด นอร์เวย์ดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ทุกองค์ประกอบที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว พร้อมสัมผัสการเดินทางสุด Exclusive ในรูปแบบกรุ๊ปส่วนตัว เส้นทางในฝันที่คุณสามารถเลือกได้ ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัว โดย Elite Holiday
ซิม Go Travel เน็ตสูงสุด 15 กิก ซิมเน็ตต่างประเทศ ค่ายไหนก็ใช้ได้ เริ่มต้น 399 บาท เล่นเน็ตฉ่ำที่ไหนก็ได้ทั่วโลก พร้อมสิทธิพิเศษอีกเพียบ Go Travel SIM บนเครือข่ายพันธมิตรอันดับหนึ่งทั่วโลกจาก True d t a c
จับกระแสธุรกิจตามติดสถานการณ์เศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก เจาะลึกมุมมองภาครัฐและเอกชนไทยใน Business Watch ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 21:15 น.และวันอาทิตย์เวลา 21 น.
Big Destination สนับสนุนโดย Small Group by Holiday Group
True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
เส้นทางสายทองคำ Golden Path Express สวิตเซอร์แลนด์ Golden Path Express เป็นเส้นทางเดินรถไฟของสวิตเซอร์แลนด์ที่มีอายุประมาณ 124 ปี โดยที่เส้นทางแห่งนี้เป็นเส้นทางที่มีความยาวประมาณ 115 กิโลเมตร เป็นเส้นทางขบวนรถไฟที่เพิ่งได้รับรางวัลเส้นทางรถไฟที่สวยที่สุดในโลกในช่วงปี 2023 นี่เอง โดยรถไฟขบวนนี้ให้บริการโดยมีตู้โดยสารรวมกันถึง 23 ตู้ รถไฟขบวนนี้มีผู้ใช้บริการมากถึง 600,000 คนต่อปี และคิดเป็นรายได้มากถึง 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
Golden Pass
คือผ่านด้วยสีทอง
เป็นรถไฟที่ผมเล่าให้คุณนิรุตฟังว่าจะพาคุณนิรุตไปเที่ยวชม ความสวยงามบนยอดเขา
มันวิ่งไปยังไงวิ่งขึ้นยอดเขาหรือไป
มันวิ่งเลาะชายเขาชายทะเลสาบเจนีวา
มันก็ต้องมีอุโมงค์ด้วยแน่ๆ
ครับเทือกเขาแอลสวยงามมากๆคุณผู้ชมครับเส้นทางเนี้ย
เลย ก็เหมือนเส้น อ่าฮะ
เขาจะเล่าให้ฟังว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยว
อืม
นะครับแล้วก็เลาะไหล่เขาเลาะทะเลสาบความสวยของมันคือเดี๋ยวสักพักไปดูด้านบนกันมันเป็น panoramic panorama view เลยฮะคุณนิรุตสวยมากื
อืมอ ม
ครับ
ก็จะเปรียบเหมือนกับเส้นทางการท่องเที่ยวที่เรามีไปกาญจนบุรีอะไรแบบนั้น
ใช่ปลายทางเราคือเมืองจีสตัดฮะ
อืม
เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เศรษฐีเข้ามาตักทำบ้านตากอากาศกันสวยมาก
อ๋อ
แล้วก็มีอึดใจหนึ่งเดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอุโมงค์ยาวๆเสร็จแล้วพอผ่านอุโมงค์ปุ๊บมันเป็นชาเล่สวยๆเลยมันเป็นอีกวิวหนึ่งปุ๊บโอ้โหคุณรุตครับ
ขึ้นเหรอ ขึ้นรถไฟเหรอขึ้นรถ
สวยจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างบนกันนะฮะ
อืม
สวยมากๆ
ขึ้นเหรอ
Golden Pass
ขึ้นเหรอ
เชิญครับเชิญครับคุณผู้ชมเชิญครับ
อยากขึ้นไปแล้วอืม
สำหรับขบวนรถไฟสาย Golden Path นั้น นับเป็นหนึ่งในขบวนรถไฟที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยากมาใช้บริการมากที่สุด เพราะรถไฟขบวนนี้จะพาผู้โดยสารเดินทางผ่านจุดชมวิวสวยๆมากมาย แถมตัวขบวนรถไฟยังถูกออกแบบมาให้สามารถชมวิวได้แบบพาโนรามาอีกด้วยครับ
สวยไหมครับ
มากเลยแล้วเราขึ้นมาอยู่ระดับความสูงนี่มันรวดเร็วมากเลย
ฮะอย่างที่เล่าครับก็คือ
พุ่งปื้อขึ้นมาไม่รู้สึกเลย
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยดูสิ
นี่ฮะ คือจะมีสองวิวฮะ
ยังมีหิมะอยู่นะ
วิวเล็กวิวเขาเดี๋ยวสักพักโอ้โหจะมีอุโมงค์มีอะไรสวยงามมากมีเปลี่ยนเมือง
อืม
ที่ผ่านเมืองสวยๆฮะแล้วนั่งประมาณสัก1 ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวการท่องเที่ยวสวิตก็คือส่วนใหญ่ก็คือการชมวิว
อืม อืม
นะฮะมอง
ซึ่งมันสวยมากมันหาไม่ได้เลย
ครับ ครับวิวอย่างนี้สวยนะฮะแล้ววิวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสวยมากเหมือนมองนั่งมองภาพเขียนผมว่า
อืม
และตอนนี้รถไฟสาย Golden Path ก็ได้พาเราเดินทางมายังจุดมุ่งหมายของเรากันแล้วครับ ซึ่งนั่นก็คือเมืองเก่าที่ตั้งอยู่ติดกับส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ที่ยังคงรักษาบรรยากาศความเป็นเมืองยุคกลางเอาไว้ได้เป็นอย่างดี เอาละครับ ตอนนี้เราตามคุณเอและคุณนิรุตไปเดินเที่ยวในเมืองแห่งนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเมืองที่มีชื่อว่ากิสตาร์ทนั่นเองครับ
สวยไหม
สุดยอด
เด็กเด็กน่ารัก
อือหือ
เมืองน่ารักมากนั่งรถไฟฟืดลงมา
หิวน้ำ หิวน้ำ
หาน้ำไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่สำหรับวัวกิน
<laughs> เขาไว้
ให้วัวกิน
แต่งเมืองสวยๆนี่คื
อ๋อ สะดวกจริงเลยนะ
อกลางเมืองแล้วฮะเมืองจีแซหรือกุสตาใช่ไหมฮะออกเสียงให้ถูก
เมืองอะไรครับ กุสตาดกุสตาด
กุสตากุสตา
กุสตาดจะออกเป็นเยอรมัน French
ครับ ครับ เรานั่งรถไฟชมวิวปุ๊บเมื่อกี้ที่ลงปุ๊บก็เดินเล่นเลย เมืองนี้น่าอยู่มากคนสวิสคนที่นี่
สะดวกนะอืม
ชวนบอกว่าอยู่ที่นี่ เปิดบ้านไม่ได้เลย อยู่แล้วไม่เครียดอยู่แล้วสงบสุขเพราะว่ามันปลอดภัย
อ๋อนึกว่าเปิดบ้านไม่ได้เลยให้คนเช่า
ไม่ใช่เปิดบ้านไปไหนก็เปิดบ้านทิ้งไม่ได้เลยไม่มีอาชญากรอาชญากรรมใดๆ
ไม่ใช่ อืม
วุ่นวายกันเลย
อืม
อยู่แล้วมีความสุขมีความสุขทุกคนก็มีความสุข
อืม
บ้านเรือนก็รู้สึกเดินเข้ามาแล้วก็มีความสุข
มันแปลว่าตรงเนี้ยเมืองเล็กๆตรงเนี้ย
ครับ
ใช้เดินเอากันเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องมา มีมอเตอร์ไซค์ทำหล่นอะไรกันไม่ต้องมีอะไรเลย
ใช่ อ่าฮะ แล้วก็
แล้วมันสบายใจ
ข้างข้างซ้ายขวาเราดูไม่ได้เชยนะเป็นช็อปแบรนด์เนมทั้งนั้นนะเมืองนี้
อืม
แบรนด์เนมเต็มไปหมดเลย
อืม
สำหรับเมืองกิสตาร์ทแห่งนี้ ตอบโจทย์เป็นอย่างมากสำหรับคนที่ชื่นชอบความสงบครับ แต่นอกเหนือจากความสงบแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ ที่ทำให้ได้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยม นั่นก็คือเหล่าบรรดาโครงสร้างของอาคารภายในเมืองที่สวยงาม และดูสะอาดตานั่นเองครับ
ถ้าดูสิ่งก่อสร้าง บอกว่าใช้ อะไรอนุรักษ์ทั้งนั้นเลยไม่ค่อยวุ่นไม่ว่าจะเรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมฮะ
อืม
นะฮะ
หลังออกจากเมืองกิสตาร์ทเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพิ่มเติมกับที่นี่หนึ่งในจุดชมวิวยอดนิยมของสวิตเซอร์แลนด์อย่างภูเขาฮาเดคุมนั่นเองครับ ซึ่งจุดเด่นของที่นี่คือการเป็นจุดที่คุณผู้ชมจะได้ชมวิวของเมืองอินเทอร์ลาเกนทั้งเมืองเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นอย่างไรตามคุณเอและคุณนิรุตไปดูกันเลยครับ
สวยไหมครับ
มาก
อยู่บนคุณผู้ชมเราอยู่บนฮาเดคุ้มนะครับหนึ่งในยอดเขา1 ใน 3ยอดเขาที่ในเทือกเขาจุงฟาวที่ต้องขึ้นข้างด้านหน้านู้นเป็นจุงฟาวทัศนียภาพด้านล่างเป็นเมืองอินเตอร์ลาเกนที่แปลว่าเมืองที่อยู่ตรงกลางระหว่างทะเลสาบ2 ทะเลสาบถ้ามองไปด้านล่างเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองฮะด้านขวามือของเราจะมีทะเลสาบ1ทะเลสาบที่ทะเลสาบตู
สองทะเลสาบ ตูน
นและด้านซ้ายมีอีกหนึ่งทะเลสาบฮะ
เบรียน
ทะเลสาบเบียนฮะเป็นเมืองที่ถูกทะเลสาบขนาดสองข้างและอยู่ในอ้อมกอดขุนเขาสวยมากๆครับ
แล้วเราขึ้นมาวันนี้ได้ทั้งปีไหมเนี่ย
จะเดินทางขึ้นมาได้เฉพาะหน้าร้อนของเขาก็คือช่วงเมษายนถึงตุลาคมเท่านั้นหลังจากนี้หิมะจะปกคลุมแล้วขึ้นค่อนข้างยากมาก
ผมจะมาธันวาเลย
นะครับ จะมาธันวาผมต้องพาคุณธิรุตนั่งเฮลิคอปเตอร์มาแล้วถ้าอย่างนั้น
ผมจะพาใครมา
มากับผม
ฆ่ามาลอบฆ่า
มาไม่ใช่ครับเดี๋ยวมากับผมนี่แหละ
ให้หนาวตาย ผมจะชวนมาเดือนธันวากับมกราเลย
ฮะ ครับแล้วทอดสายตาไปทางนู้นนั่นคือจุงฟาวรอเราอยู่
นี่เรามาช่วงนี้ยังมีหิมะอยู่เลยนะ
โอ้โหจุงฟาวนี่มีทั้งปีสวยมาก
ขนาดคุณบอกว่าเปิดให้ดูให้เที่ยวชมในฤดูร้อนเนี่ยเขายังมีหิมะอยู่เลย
ๆครับจุงฟาวมีหิมะอยู่แต่วันนี้สวยมากครับเป็นการท่องเที่ยวเขาที่ไม่ใช้เวลามากเนื่องจากว่านั่ง cable car ขึ้นมานิดเดียว ด้านหลังเราเป็นห้องสมุดประชาชนนะฮะของบอสตันนะฮะ นี่คือหนึ่งทัวร์ที่ต้องมาดูความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความขลังของการศึกษา
ปลายปีนี้เที่ยวสนุกสุดฟินไปกับเรา สนุกไปกับสีสันจากธรรมชาติ เสน่ห์แห่งใบไม้เปลี่ยนสี ที่สุดไปกับจุดเขาดาวจากทั่วโลก ฟินไปกับหิมะโปรยปลายท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก เที่ยวแบบ Exclusive ต้องไปกับ Image Holiday
主上，你要不要直接把他杀了？
他还有利用价值。如今心中只有明义一个人。
眼下我对他是一往情深，至死不渝。
他竟然真的对我定力这么差，怎么演呢？
大人才是，全乱了。
刘家那么多人觊觎我的黄粱梦，但唯独你不是。自出深渊后，第一次想要去相信一个人，在你眼中，我到底有多蠢？
季佛仔，我喜欢你。
สู่ห้วงเมฆา stream ได้แล้ววันนี้ที่ True Vision Now
Now N บันเทิงครบ ฟินจบในแพ็คเดียว สมัครเลย 299 บาทต่อเดือน
Big Destination สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี .com เมืองแห่งการศึกษา บอสตัน สหรัฐอเมริกา บอสตันหนึ่งเมืองสำคัญของอเมริกาที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 395 ปี โดยที่นี่มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ 125 ตารางกิโลเมตร เป็นเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 690,000 คน เมืองแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการศึกษาที่มีมหาลัยตั้งอยู่รวมกันถึง 35 แห่ง และยังเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ที่แวะเวียนเข้ามามากถึงประมาณ 22 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นการสร้างรายได้ถึงประมาณ 9,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่ก็โบสถ์หนึ่งตรงข้ามกัน
นี่ตั้ง ตรงข้ามกันเลย ด้านหลังเราเป็นห้องสมุดประชาชนนะฮะของบอสตันนะฮะ
แล้วหอสมุดเนี่ยสร้างจากใครอะครับ
สร้างจาก ที่ทำการรัฐบอสตันฮะโอ้สวยมากคุณผู้ชมเราอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงแล้วนะแล้วก็ยังเพลิดเพลินกับจัตุรัสนี้อยู่เลยฮะเนื่องจากว่ายิ่งเย็นคนเริ่มยิ่งเยอะ
คนก็เยอะคนเยอะขึ้น
เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นจังหวะของดนตรีเริ่มจะเร่งเร้าขึ้นนะครับเริ่มมีความสนุกขึ้นนี่คือบอสตันยามเย็นฮะ
ใช่ ใช่
และตอนนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาเที่ยวกันที่หนึ่งสถานที่สำคัญและมีชื่อเสียงระดับโลก และสถานที่ที่เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันตอนนี้ ก็คือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเราจะ มาที่นี่ที่นี่คือ
ฮาร์วาร์ด
ถูกต้องฮะฮาร์วาร์ดคุณผู้ชมครับ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก่อตั้งด้วยบุคคลข้างหลังนะฮะคือมิสเตอร์จอห์นฮาร์วาร์ดฮะ ตอนมาตั้งเนี่ยมีเป็นโรงเรียนกินนอนฮะมีนักเรียนเรียนแค่12คนเอง
โอ้แค่นั้นนะ
แค่นั้นเองฮะ แต่เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะฮะก่อตั้งด้วย บริษัทคือว่า Massachusetts
มาซาชูเซตส์
Bay Company เขาตั้งขึ้นมาแล้วก็เป็นแค่12คนเท่านั้นฮะตอนนักเรียนกลุ่มแรก นี่คือหนึ่งทัวร์ที่ต้องมาดูความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความขลังของการศึกษา
เขาก็เปิดให้เข้ามานะเด็กเล็กแดงเปิดมาเป็นถนนตัดเดินผ่านเป็นทางลัดออกไปสี่มุมเมืองได้เลยนะเขาไม่ได้มาปิดเปิดประตูอะไรกันมากมายแล้วก็เนี่ยนักท่องเที่ยวอย่างเราอย่างเขาก็มากันก็ไม่มีใครว่าอะไร
ครับ
แต่จะเดินออกทางประตูไหนก็ได้มีทางออกหมดครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้เดินเที่ยวรอบเมืองบอสตันไปแล้ว อีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองแห่งนี้ นั่นก็คือ street show ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันของศิลปินข้างถนน เราจึงได้ทำการเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันอีกด้วยครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้โหโอ้โหยังไปเชียร์กีฬาโอ้โหโอ้โหมาพอดีเจอโชว์คุณผู้ชมฮะ ก็เลยแวะเชียร์เขาหน่อยสนุกมาก คนบอสตันน่ารักมากสนุกมาก
Thank you.
Thank you.
Thank you.
เพื่อนผม very good.
I'm Josh YK Crew. It's the man right here. You already know.
Yeah,
<laughs>
thank you.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น่ากลัวมาก
คนหลังนะน่า
น่ากลัวมาก น่ากลัวมากบอกเลย กระโดดผ่านหลังแล้ววู้
ฟูคนหนึ่งหัวมันอยู่ใกล้หลังคนเลยนะ
น่ากลัวมาก
เออ
แต่เขามีอาชีพมากฮะเขาสามารถโอ้โหเอาคนมานั่งดูเขาแล้วก็แจกเสียงหัวเราะให้คนเป็นร้อยๆเลยเก่งมาก
ใช่